สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิพย์วรรณ ชวันการ นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะ สำหรับวันนี้จะขอทำคลิปนะคะนำเสนอคุณธรรมนะคะ หรือธรรมะที่ใช้สำหรับวิชาชีพครูค่ะ ในความคิดของดิฉันเองนะคะ การเป็นครูนั้นถือว่าเป็นผู้ที่ทำประโยชน์อย่างยอดเยี่ยมแก่ประเทศชาติค่ะ เพราะครูคือแม่พิมพ์ของชาตินั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ครูต้องมีคุณภาพคุณธรรมในจิตใจอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ คุณธรรมสำหรับครูนั้นนะคะ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในพระสูตรมีอยู่เจ็ดประการด้วยกันค่ะ หนึ่งนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ปิยู เป็นผู้น่ารัก ครูจะต้องทำตัวเป็นที่น่ารักน่าเอ็นดูนะคะ ไม่ทำตัวเป็นขยะของสังคมนะคะ ทำตัวนะคะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกแก่ลูกศิษย์ค่ะ ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่สังคมนะคะ ไม่เป็นที่น่ารังเกียจของคนอื่นนะคะ ในที่นี้ไม่ใช่ว่าครูต้องมีหน้าตาสวยหรือหล่อนะคะ แต่กิริยาต่างหากค่ะ ที่ทำให้ครูเป็นผู้ที่น่ารักค่ะ ข้อที่สองค่ะ เคารพนะคะ เป็นที่น่าเคารพนะคะ หมายถึงนะคะ คุณครูต้องเป็นผู้ที่ทำตนให้นะคะ ทำตัวให้เป็นที่เคารพบูชาของบุคคลทั่วไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่เคารพของลูกศิษย์ค่ะ การทำตัวเป็นที่เคารพนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งนะคะ ใครก็ตามที่สามารถทำได้เช่นนี้นะคะ ถือว่าเป็นครูนะคะ อ่า นะคะ คนหนึ่งนะคะ ที่ซึ่งกล่าวไว้ว่านะคะ บิดาหรือมารดานะคะ เป็นครูที่ประเสริฐสูงสุดของลูกแล้วนะคะ เป็นครูคนแรก เพราะให้ความน่าเชื่อถือทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีกับลูกนะคะ และเป็นที่น่าเคารพเชื่อฟัง ส่วนครูนะคะ เป็นครูที่สอง เป็นครูคนที่สองค่ะ เพราะเป็นครูที่น่าเคารพในโรงเรียนหรือสังคมของเด็กๆนั่นเองค่ะ ส่วนข้อที่สามค่ะ ภาวะนิโยนะคะ เป็นผู้ที่น่ายกย่องค่ะ ครูจะต้องทำตัวน่ายกย่องน่าชมเชยนะคะ จะต้องรู้จักอบ อ่า วางตัวอบรมนะคะ ในสิ่งที่ดีงามนะคะ สร้างประโยชน์ให้แก่สังคมนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ วัตตานะคะ เป็นผู้ที่รู้จักพูดนะคะ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ครูจะต้องคำนึงถึงคือการพูดจา คำพูดที่ครูต้องใช้ต้องเป็นคำพูดที่มีเหตุผลไม่เลอะเทอะนะคะ เป็นคำพูดที่น่าเชื่อถือค่ะ ให้ความจริงแก่ทุกคน พูดถูกกาลเทศะนะคะ พูดในสิ่งที่เกิดประโยชน์นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ นะคะ วจะนักขโมนะคะ รู้จักอดทนต่อถ้อยคำนะคะ เป็นการนะคะที่ครูต้องอดทนต่อการพูดจาถักถางจากคนอื่นนะคะ หรือทนถ้อยคำอันที่ไม่พึงประสงค์ปรารถนานะคะ คุณธรรมในข้อนี้ค่ะ เป็นคุณธรรมที่คุณครูต้องพยายามนะคะ ทำให้ได้นะคะ อ่า ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่หกนะคะ คัมภีรังกะถัง กันตานะคะ เป็นผู้แจ้งให้ลึกซึ้งนะคะ การเป็นครูนั้นนะคะ จะต้องประกอบด้วยความรู้หลายแขนงด้วยกันนะคะ สามารถอธิบายชี้แจงได้อย่างถูกต้องชัดถ้อยคำ สามารถอธิบายเรื่องยากๆให้ง่ายได้นะคะ ครูต้องสามารถอธิบายในสิ่งที่ดีงามนะคะ และเป็นประโยชน์แก่ลูกศิษย์ค่ะ นะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะ โนนะคะ ทัตถะโนนัตถาเน นิโยชะเยนะคะ ครูเป็นผู้ที่ไม่แนะนำในทางที่ผิดนะคะ ครูต้องชี้ทางอันที่ประเสริฐให้กับเด็กๆนะคะ ครูจึงเปรียบเทียบเสมือนเพื่อนพี่น้องและ ผู้ที่เคารพบูชาทั้งหลายนะคะ เป็นที่ปรึกษาที่สูงสุดนะคะ เป็นผู้เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ ครูจึงจะต้องเป็นผู้แนะนำสิ่งที่ดีงามในสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ ความเจริญรุ่งเรืองแก่ชีวิตของนักเรียนหรือลูกศิษย์ของเราค่ะนะคะ คุณธรรมทั้งเจ็ดประการนี้นะคะ พระพุทธองค์นะคะตรัสสอนให้ให้ผู้ที่เป็นครูเนี่ยหรือผู้ที่สอนคนอื่นได้ตระหนักถึงภาระหน้าที่ที่หนักยิ่งนะคะ แต่เป็นการบำเพ็ญ คุณประโยชน์อันยิ่งใหญ่นะคะ เพราะการเป็นครูถือว่าเป็นผู้ที่เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ทำให้เป็นคนนะคะ จากคนชั่วกลายเป็นคนดีได้ ทำให้คนตามืดบอดให้สว่างไสวได้นะคะ นะคะ เชื่อว่าเป็นการให้ทำให้เชื่อว่าเป็นการให้ธรรมนะคะ เป็นทาน เพราะทานในพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนานั้นนะคะ ได้ตรัสไว้สองอย่างก็คืออมิสทานนะคะ การให้เป็นสิ่งเป็นทาน หรือธรรมทาน การให้ธรรมะเป็นทานนะคะ การสั่งสอนของคนอื่น การแนะนำคำคนอื่นเนี่ย เป็นสิ่งที่ประโยชน์นะคะ แนะนำในสิ่งที่ดีงาม ถือว่าเป็นการให้อย่างหนึ่งนะคะ ถือเป็นธรรมทานนะคะ ซึ่งพระพุทธองค์นะคะ ทรงสรรเสริญยิ่งนักว่าการให้สูงสุดเนี่ยก็คือการให้ที่เป็นทานนะคะ คุณธรรมทั้งเจ็ดประการนี้นะคะ กล่าวว่าสามารถเนี่ยสามารถนำไปใช้นะคะ ในชีวิตครูได้จริงๆนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ผู้ฟังที่ติดตามนะคะ รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรกันนั้น เดี๋ยวมาติดตามต่อกันเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ